จ้าพี่น้องมื้อนี้ยายนิ่มกับที่มันกินง่ายตาเหลือกคักเนาะ บ่ายแล้วค่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลพาลูกชายไปหาหมอ คนไข้มันนั่งค่ะพี่น้อง ขนาดว่าไปตั้งแต่หกโมงกว่าเลยค่ะพี่น้อง พอได้มาเที่ยงเที่ยงแล้วมาฮอดเที่ยงก็ เป็นเวลา กินข้าวกับที่บ่ายพอดีค่ะพี่น้อง คนไข้อ้างค่ะก็ในโรงพยาบาล กลับมาย่ำมือแตนค่ะพี่น้องย่ำแล้ววังหันกะสิ มาตำบัดที่นี่ โอ้ยตักเนี่ยซะ ตักเอง ล้างมือก่อน ล้างมือเสร็จเรียบร้อยก็ตำตัวบัดที่นี่ตั้งย่ำเรา หิวข้าว เฮ้ยจะมันขาดเจียมันเนี่ยซะพี่น้อง โอ้ย ตามมาหุ้งไอ้ตามมาหุ้งอนุบาลน่ะคือบ่ใส่บักพริกหลายดอกใส่หลายบ่ได้เผ็ดแห้งพี่น้อง ตลอดขี้ข่อยทางไหนแล้ว พริกดิบ ตายบ่เอาเรื่องขับความเผ็ดของเราโอ้ยคักเลย แต่หน่วยเดียวกับ เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยล่ะพี่น้องไม่ต้องพริกขวน ตามที่เปลือกมันยังหอม ตามมาแตงกินข้าวกันค่ะพี่น้องข้าวง่ายตาเรือข้าวง่ายบายค่ะพี่น้อง ตนศาสตร์คนไข่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตไปถาไปรอ โอ้เจ็บมันคักซะ เกินไป อ้างกับอ้างหัวอ้างเดียว นะ ตามมาแตงกินข้าว อาหารบ้านบ้านบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้ต้องไปกินอาหารเลิศหรูหรอก มีหยังก็กินไปขอแต่ว่ามีอยากมีกิน มื้อใดมี กับเขาวเป็นตาเลิศก็จังเลิศมื้อนี้บ่เลิศดอก แต่แต่ เป็นช่วงเป็นบาง อยู่กับเงินมีนำ ช่วงใดมีเงินซื้อกับเขาวที่ดีๆพอนี่ก็สิซื้อมาสู่สู่ร้านกินคือเก่านั่นค่ะ อันนี้เจ้าของกินต้องกินแบบนี้ น้ำปลาแดกรสชาติเลิศรส ตักแง่เนาะโอ้ยไปเมิดมือเมิดเว้นพี่น้องเลย ตรงตรงมันยึดใส่เนาะบัดที่นี้ พอใส่ก็บ่เป็นหยัง เพราะปลาแดกนี่มันมีรสชาติของหมูสมอยู่นำ ตำแบบ ตำบ๊ายบายกินแบบตำบ๊ายบายกันนะ ตามนั่นล่ะ มื้อเช้าเป็นหูฝนลิ้นจักหน่อย เดี๋ยวก็ลิ้นเดี๋ยวก็หนาวพี่น้องมันอากาศมันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะหยังก็ได้ เอาแน่นอนบ่ได้กับอากาศ อ้าว่าสิบ่ใส่บักสมมันก็บ่แม่นนะบัดนี้ต้องหาบักสมใส่แล้วบัดนี้ บักสมข่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้ ใส่มาแล้วใส่บักขามเปียกครับพี่น้อง ถ้าบ่ใส่บักสมมันก็มันรสชาติมันขาดบ้านว่าแม่นนำไป ชื่อว่าสิเบิ่งปลาแดกปลาร้าที่ตำใส่น่ะมันมีรสชาติเปรี้ยวๆว่ามันสิแล้วไปบัดบ่ใส่บักสมมันบ่แล้ว ใส่บักขามเปียกครับพี่น้อง มากอกก็มีมีในซองติดใจสิขาดเอามาแช่น้ำซะก่อนเอาบักขามเปียกนี่ล่ะ โอเค ใส่เท่านี้ก็โอเคแล้ว แซ่บคือเก่า อาหารอีสานบ้านเฮาอาหารบ้านๆตำบักแตงพี่น้อง กินข้าวง่าย ตอนบ่าย ตามเวลาความอยากของมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตำแต่บักพริกเขียวสีสันก็บ่งามหรอกค่ะ บ่งามต่างมันมาแต่มันแซ่บ ที่ไหมมาที่นี่ โอเคบัดนี้แต่ว่าใส่ปลาแดกจักหน่อยอีกกัน คนหลายคักหลายในโรงพยาบาลก็ได้ ยืนจนมาพอแห้งโอ้ยบ่มีฮอดหม้องนั่งพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยมันก็แฮ่เป็นป่วยจิตเวชเนาะ ตั้งแต่เช้า จนฮอดเที่ยง มันก็อยากเป็นหูว่ามันอยากมานั่นล่ะมันอยากมานอนคน กินยาอยากพักผ่อนเนาะ ของอดเขาอดน้ำไปบ่ทันได้กินข้าวได้พี่น้อง เพิ่นสร้างมาอดข้าวอดน้ำไปเพิ่นตรวจเลือดใหญ่ตรวจ เกี่ยวกับน้ำตาลกับเบาหวานนำค่ะพี่น้องหลายแนว คนไข้ก็อ้างว่าซั่นตั้งแต่มื้อก่อนวันที่เก้าก็อ้างผู้ขาไปแล้วกับลูกไปแล้วบ่ได้ตรวจเพราะว่า คนไข้ก็อ้างอ้างมันบ่มีฮอดบ่ยืนจนล้นออกจากทางโรงพยาบาลนี่ค่ะพี่น้องล้นจากทางโรงพยาบาลไปยืนอยู่ทางนอกพุ่น อันนี้บ่เลี้ยงบ่หม่องนั่งนี่หม่องยืนหม่องนั่งก็เจ้านั่งเต็มแล้วไปมื้อนี้ก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่าบ่ล้นโรงพยาบาลแต่ว่าก็หลายยืนสากลากบ่มีบ่นั่งคือกันค่ะพี่น้องจังว่าได้พาลูกมาจนมา นี่ล่ะเที่ยงเฮาก็สิได้เที่ยงหมอก็สิตรวจ ตรวจเลือดแล้วก็มาตรวจโน่นโน่นนี่นั่นเอ็กซเรย์โอ้ยหลายอย่างพี่น้องก็ได้เว้าเรื่องไปโรงพยาบาลนี่ล่ะบ่มีผู้ใดอยากไปดอกเฮือนหลังใหญ่คันไปแล้วมัน ลำบาก โอ้ยขอยเริ่มใส่อันผักบัวพี่น้องเอ้ยข่อยปลูกผักไว้หลังบ้านนี่งามมาสั่น บ่มีเวลาของขั้นสมปลูกผักใส่กระถางนี่พี่น้องแต่ว่างามคัก พอได้อยากได้กินอยู่ ปาดบ่เริ่มมาใส่บางหันตำบางหันธรรมดาตำตำแตงใส่ผักหอมบ่มีผักหอมก็ใส่หัวหอมย่าสิมากินแบบนี้ บาดนี้ก็มาใส่ที่หลังก็ได้หรอกค่ะ คุยเลยสดเลยแซ่บคือเก่า ลูกข่อยบ่ฮอดบ่กินฮอดเขาอันนี้ไปนอนแล้ว บ่มากินฮอดเขาเอิ้นมาก็บ่มา ซื้อซาลาเปาให้สองก้อนว่าสิกินก็บ่กิน กินน้ำอารมณ์ให้กินอยู่กินจักหน่อยบ่กินหลาย หนีไปนอนแล้วค่ะพี่น้องเป็นมาบ่มากินข้าวนำแม่ ค่ะ คนหลายค่ะไกลเนี่ย โอเคแล้วค่ะพี่น้องบ้านขึ้นเป็นสีรายการกินข้าวเราไปที่นี่ อืมแซ่บคือเก่า เอาแค่นี้ก็นะค่ะพี่น้องค่ะตำแตงกินข้าวง่ายรอบไปค่ะพี่น้องย่านิ่ม ตำแตงค่ะพี่น้อง อาหารบ้านเฮาแซ่บคือเก่า กินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้อง